สถาปนิก ห้าสิบเจ็ด งานแสดงสินค้าด้านวัสดุออกแบบก่อสร้างตกแต่งยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน จัดโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท ที จี เอฟ International จำกัด ต้องบอกว่าในปีนี้ได้รับความสนใจจากบุคคลหลากหลายวงการมาเยี่ยมชมงาน อย่างสถาปนิก วิศวกร interior designer ผู้รับเหมาก่อสร้างและประชาชนทั่วไป ที่มากันอย่างคับคั่งตั้งแต่วันแรกเพื่อมาร่วมกิจกรรมที่หลากหลายของทางสมาคม ที่เสนอมุมมองของคุณค่าวิชาชีพสถาปัตย์อย่างลงตัวและเข้าใจง่าย ทั้งยังมีในส่วนของการแสดงสินค้านวัตกรรมด้านการออกแบบก่อสร้างตกแต่งอีกกว่า เจ็ดร้อย บริษัท รวมถึงในปีนี้ยังมีนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Eco-Friendly อีกมากมายอีกด้วย ทั้งนี้ในวันที่สองของงานวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา คุณมาร์ค มิเคลเชน เอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย พร้อมด้วยคุณมาร์ค โดรวิน ทูตพาณิชย์สถานเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมงาน ในฐานะแขกพิเศษของผู้จัดแสดงสินค้าบริษัท อินเอาติก ผู้ผลิตระบบประตูหน้าต่างรายใหญ่ของโลก ซึ่งร่วมนำผลิตภัณฑ์คุณภาพมาจัดแสดงเป็นประจำทุกปี และในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณชวนหลีกภัยยังให้เกียรติมาร่วมชมงานด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วคุณชวนบอกว่าจะมางานสถาปนิกทุกปี ในปีนี้เลยไม่พลาดที่จะมาดูพัฒนาการความก้าวหน้าในด้านต่างๆของวงการสถาปัตย์และการพัฒนาด้านวัสดุอุปกรณ์ออกแบบก่อสร้างตกแต่งว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้าง
เพิ่งมาดูฮะแต่ว่าปกติแล้วแต่ละปีก็จะมี ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีหรือความรู้ใหม่ๆที่ ปรับ การออกแบบด้านสถาปัตยกรรมให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้น และโดยเฉพาะช่วงหลังนี้ก็มีการย้ำเรื่องการประหยัดพลังงาน